สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสาวๆแบรนด์ยูไวเพร์ลนะคะอ่ะเยอะมาหน่อยละกันนะคะ มองไม่เห็น วันนี้นะคะยูก็จะมารีวิวนะคะ เป็นตัวสบู่สมุนไพร บาย ยู นะคะ เป็นสบู่สมุนไพรโคตรเทพนั่นเอง วันนี้มี 2 ตัวนี้มาวุ่นวายด้วยนะคะอ่ะความแตกต่างของสบู่ตัวนี้ดียังไงนะคะ ที่ยูอยากจะแนะนำเลย ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพรโคตรเทพสูตรพิเศษนะคะ สูตรอ่อนละมุนผสมน้ำผึ้งและวิตามินอ ีนั่นเข้าไปนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยรักษาอาการแพ้ผดผื่นคัน แพ้ภูมิแพ้นะคะ ผิวหนังโรคน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ ขาลายแขนลายตัวนี้ใช้ได้เลย แถมยังขาวเร็วขาวทันทีหลังฟอกเพียง1ครั้งเท่านั้น ตัวนี้นะคะด้านในเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นก้อนสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ ด้านในก็จะมีขมิ้นนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งผสมน้ำผึ้งวิตามินอ ีนะคะ เข้าไปด้วยกัน ช่วยให้ผิวขาวเร็วแถมยังรักษาขาวคุ้มจบครบในก้อนเดียวค่ะ ราคา 150 บาทเท่านั้นสามารถติดต่อซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกตัวสำคัญที่ยูอยากแนะนำค่ะ สบู่สมุนไพรโคตรเทพบาย ยูนั่นเองค่ะ